ภาษีซื้อต้องห้าม สิ่งสำคัญที่ควรรู้ ถ้าพูดถึงเรื่องภาษีซื้อต้องห้ามแล้ว ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมือใหม่บางท่าน อาจยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราอย่างไร ซึ่งในคลิปนี้จะพูดถึงภาษีซื้อต้องห้ามมีลักษณะอย่างไร รวมถึงบทกำหนดโทษ ในกรณีที่เรานำภาษีซื้อต้องห้ามนำมาใช้ ภาษีซื้อต้องห้ามหมายถึงอะไร ภาษีซื้อต้องห้ามหมายถึงภาษีซื้อที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่สามารถนำออกมาหักจากภาษีขายในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือไม่สามารถขอคืนภาษีซื้อได้ สำหรับผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่นำภาษีซื้อต้องห้าม มาหักออกจากภาษีขายในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม จะต้องชำระภาษีมูลค่าเพิ่มตามใบกำกับภาษี รวมทั้งต้องเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ดังนี้ เบี้ยปรับหนึ่งเท่า มีลักษณะภาษีซื้อต้องห้าม ไม่มีใบกำกับภาษี หรือไม่อาจแสดงใบกำกับภาษีได้ กรณีใบกำกับภาษีซื้อ มีข้อความไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญตามกฎหมายกำหนด ภาษีซื้อที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการประกอบกิจการของผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีซื้อที่เกิดขึ้นจากรายจ่ายเพื่อการรับรองหรือเพื่อการอันมีลักษณะทำนองเดียวกัน ภาษีซื้อตามใบกำกับภาษีที่ออกโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษี ภาษีซื้อตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่ สี่สิบสอง เบี้ยปรับสองเท่า กรณีนำใบกำกับภาษีปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนมาใช้ในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่ง ใบกำกับภาษีที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าบุคคลใดเป็นผู้ออกใบกำกับภาษี ให้ถือว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอม สอง ผู้ประกอบการที่นำใบกำกับภาษีปลอมมาใช้ในการเครดิตภาษี นอกจากต้องเสียเบี้ยปรับและเงินเพิ่มแล้ว หากเจตนานำใบกำกับภาษีปลอม หรือใบกำกับภาษีที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายมาใช้ในการเครดิตภาษี ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม เดือนถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สองแสน บาท เงินเพิ่ม อัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือน นับเมื่อพ้นกำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีมูลค่าเพิ่ม ทั้งนี้เงินเพิ่มที่คำนวณได้ไม่ให้เกินจำนวนภาษีที่ต้องชำระหรือนำส่ง หมายเหตุนะคะ สำหรับเบี้ยปรับและเงินเพิ่มยังมีรายละเอียดการคำนวณควรศึกษาเพิ่มเติมค่ะ สำหรับกิจการที่เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม การนำภาษีซื้อมาใช้จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเราสามารถนำภาษีซื้อที่ถูกต้องตามข้อกำหนดของกฎหมาย มาหักกับภาษีขายในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มได้ หรือสามารถขอคืนภาษีได้ แต่ถ้าหากเรานำภาษีซื้อต้องห้ามมาใช้ก็จะมีทั้งเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม และหากมีเจตนาใช้ใบกำกับภาษีปลอม ก็จะมีโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญา ดังนั้นผู้ประกอบการควรทำความเข้าใจในเรื่องของภาษีซื้อต้องห้าม เพื่อที่จะได้รู้ว่าภาษีซื้อแบบไหนเป็นภาษีซื้อต้องห้าม ไม่สามารถนำมาใช้หักกับภาษีขาย หรือขอคืนภาษีได้นั่นเองค่ะ